สวัสดีครับผม IZE USED CAR ครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถยอดนิยมของคนไทยอีกหนึ่งรุ่นของวัยรุ่นไทยอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับคันนี้แบรนด์จาก Honda นะครับ HONDA CITY ZX นะครับผมนี่นะฮะ รถนะครับเป็นรถ เครื่อง VTEC จดทะเบียนปี ศูนย์หก นะครับจดทะเบียนปี ศูนย์หก นะครับผมเครื่อง VTEC เดิมจากโรงงาน ตัวรถเป็นรถสีน้ำตาลเดิมจากโรงงานนะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ ทำการเก็บซ่อมบำรุง maintenance ต่างๆ มาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม นอกจากบางคนอยากจะเอาไปตกแต่งความสวยงามอีกเล็กๆ น้อยๆนะครับผมแต่สมรรถนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างแอร์เย็นฉ่ำนะครับ พร้อมใช้แน่นอนผสมภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับ เป็นของรุ่นพี่ที่ผมรู้จักอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้รุ่นรู้จักแบบสนิทเป็นการส่วนตัวจริงๆนะครับ ไม่ได้มาโมเมหรือแต่อย่างใดนะครับ เขาทำการธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ อยู่แถวๆรัชดานะครับ ผมนี่นะฮะและแกไม่ได้ใช้งานแล้วก็จึงแบ่งมาขายให้กันนะครับ ผมนี่นะฮะ รถโดยรวมยังสวยงามนะครับ แกขับขี่ไปใช้งานทุกวันนะครับ ผมแต่แกมีเป้าหมายใหม่ก็ไปออกรถใหม่มานะครับ ก็เลยแบ่งมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับนี่นะฮะคันนี้ HONDA CITY ZX นะครับ โดยรวมยังสวยงามนะครับ สีสันทั้งคันเงาฉ่ำนะครับ ผมจะทำการนะครับ เก็บริ้วรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดี สปาภายในสปาห้องเครื่อง อบโอโซนฆ่าเชื้อต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ รถ ไม่ได้โหลดนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นล้อแม็กของ เอส วัน นะครับ ใส่มาก็ลงตัวดูดีนะครับผม นี่ฮะ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพเบาะก็มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไป เบาะคนขับก็มีรอยชำรุดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ไม่ซีเรียสไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่า มันเป็นตามการใช้งานนะครับ ตามการขึ้นลงนะครับ เอาไปแก้ก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ พวงมาลัยมีแบบ multi func อ่ามีแบบ speed เจ็ด speed ตามสไตล์ของ Honda City นะครับ ก็สามารถเล่นแบบ manual ได้นะครับผม ไมล์นะครับวิ่งมา สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลแท้ๆนะครับนี่นะครับ วิทยุก็สามารถใช้ ยู เอส บี ได้ แอร์เย็นฉ่ำปรับข้างไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบนะฮะ นี่นะฮะ ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ ฝั่งคนนั่งก็กว้างขวางนั่งสบายดีตามสไตล์ซิตี้สะอาดสะอ้านดีนะครับ ผมนี่นะฮะ ก่อนที่จะไปดูด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูวงกบหรือที่เรียกว่าเม็ดอาร์คทั้ง สี่ ด้านกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คมีอยู่ครบนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะฮะ แกะให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เม็ด อาร์คต่างๆมีให้ครบนะครับนี่นะครับ มันแกะค่อนข้างยากนะครับผมนี่นะฮะ รถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแน่นอนตามคอนเซปต์ร้านเรานะครับอย่างที่เคยบอกนะครับรถเก่าๆรถปีต่ำๆหรือรถราคาถูกๆแสนต้นๆแบบนี้ไปซื้อซากมาปั้นขายพวกคุณมันไม่คุ้มหรอกครับผมโดนจับก็ไม่คุ้มกันแล้วนะครับผมบางคนดูเป็นเอามาก็ติดมือนะครับนี่นะครับเดิมๆนะครับการันตีได้เลยนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำหรือสวมทะเบียนแต่อย่างใดนะครับผมเพราะว่าถ้าผิดกฎหมายผมก็โดนจับแน่นอนแล้วหน้าผมอยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook ไม่รู้กี่ร้อยคลิปกี่พันคลิปแล้วนะครับ นี่นะฮะการันตีเลยนะครับนี่นะครับแกะค่อนข้างยากครับผม โอเคนะครับ ให้ดูให้มั่นใจกันไปเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามเคยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผมซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับสันเสริญเนี่ยนะครับไอ้พวกคราบไคลคราบอะไรนี้มีตามการใช้งานอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายด้านท้ายก็หลุมเหลิมก็เดิมๆไม่มีรอยจอดติดแก๊ส ยางอะไหล่มีมาให้ครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์แล้วก็ไปดูห้องเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะฮะมาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีเพจก็อยู่ครบนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับผมนี่นะฮะ พวกน็อตก็ไม่มีรอยแกะแต่อย่างใดฝากระโปรงก็ไม่มีรอยถอดแต่อย่างใดนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ อย่างที่บอกนะครับรถ ไม่แพงราคาแสนกว่าบาทเอาซากเอาอะไรมาย้อมแมวขายมันไม่คุ้มกับการทำหรอกครับผมทำธุรกิจแบบนั้นไปก็เจ๊งอย่างเดียวนะครับนี่นะฮะ จัดไปครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับก็ภายในก็กว้างขวางนั่งสบายดีตามสไตล์ Honda City นะครับผม รถรุ่นนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันก็มี สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรอยู่แล้วนะครับถือว่าประหยัดมากเลยนะครับใช้ โซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับผมนี่นะฮะ ก็ประหยัดดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ คันนี้ผมก็ขับมาจากแถวรัชดามาพุทธมณฑลสายสองระยะทางรวมบนทางด่วนก็ สี่สิบห้าสิบ กิโลเมตรก็ไร้ปัญหาความร้อนนะครับ เครื่องเกียร์ก็ดีขับเป็นร้อยบนทางด่วนก็ไม่ร่อนไม่แต่อย่างใดนะครับการเทสรถของเรานะครับเราก็ขับเอาอยู่ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบไม่เกินนี้นะครับผมเพราะว่าตามกฎหมายกำหนดนะครับ นี่นะฮะไม่มีใครไปจมไม้ห้าร้อยห้าสิบร้อยหกสิบหรอกครับผมใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็ขับกันอยู่ประมาณร้อยยี่ร้อยสามประมาณนี้นะฮะ ก็ขับดีนะฮะ ไร้ปัญหาก็ไม่ร่อนนะครับเกาะถนนดีนะครับ ใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม การส่งทุกครั้งนะครับ ออกนอกร้านนะครับ มีมัดจำทุกครั้งนะครับ อยากจะให้ส่งมีการเก็บมัดจำทุกครั้งนะครับผม ถ้าไม่อยากมัดจำไม่ได้บาทเดียวมาดูหน้าร้านได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่บอกว่ารถปีเก่าแล้วราคาแพงนะครับ ไม่ถูกใจไม่ต้องป่วนไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมคุณอยากได้รถปีใหม่ราคาถูกก็ไปหาเอาข้างหน้าครับ ที่นี่ไม่มีขายสำหรับคุณนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับ แสดงว่ารถคันนี้มันเหมาะกับคุณนะครับ แต่ใครที่ไม่เข้าใจไม่เหมาะไม่ต้องฝืนนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ต้องป่วนนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้ก็รีบจับรีบจองมัดจำได้ก็มัดจำมานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศ ไม่สะดวกมาดูรถ ก็มีวิดีโอคอลดูได้ หรือถ้าใคร อยากให้เพื่อนให้ฝูงมาดูก็มาดูได้นะครับ หรือใครจะพาช่างมาดูก็มาดูได้นะครับ มาทดลองขับได้เราไม่เคยห่วงนะครับ นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ